ยึดมั่นรักชาติรักศาสนาปกป้องพิทักษ์องค์กษัตราราชาแห่งจอมทัพไทย จะตามรอยเท้าที่พ่อท่านสร้างไว้ เพื่อเป็นพลังที่ยิ่งใหญ่ให้ปวงประชา
โรงเรียนกิจการพลเรือน กรมกิจการพลเรือนทหารบก ได้เปิดการฝึกอบรมหลักสูตรนายสิบกิจการพลเรือน รุ่นที่ 11 ในรูปแบบผสมผสาน ให้เข้ารับการฝึกอบรมแบบออนไซต์ ณ ห้องเรียนโรงเรียนกิจการพลเรือน กรมกิจการพลเรือนทหารบก และแบบออนไลน์ ผ่านระบบ Google Meet ตั้งแต่วันที่ 20 กรกฎาคม ถึง 16 สิงหาคม พุทธศักราช 2565 โดยมีผู้เข้ารับการฝึกอบรมจำนวนทั้งสิ้น 55 นาย ใช้เวลาในการฝึกอบรม 4 สัปดาห์ หลักสูตรนายสิบกิจการพลเรือน มีความมุ่งหมายให้นายสิบกิจการพลเรือน มีความรู้ความเข้าใจ ในการดำเนินงานด้านกิจการพลเรือนของกองทัพบก เพื่อสนับสนุนภารกิจของหน่วยได้อย่างเหมาะสม ตลอดจนสามารถนำความรู้ที่ได้ไปใช้ในการปฏิบัติงาน สนับสนุนงานของกองทัพ ทั้งในยามปกติ และในสภาวะวิกฤตได้อย่างมีประสิทธิภาพ โรงเรียนกิจการพลเรือน กรมกิจการพลเรือนทหารบก ได้จัดให้มีกระบวนการเรียนการสอนในวิชาต่างๆ เพื่อเพิ่มพูนความรู้แก่ผู้เข้ารับการฝึกอบรม ให้สอดคล้องกับหลักนิยมกิจการพลเรือน ปี 2563 ซึ่งประกอบด้วย 5 งานหลักของงานด้านกิจการพลเรือน ได้แก่ การปฏิบัติการกิจการพลเรือน การประชาสัมพันธ์ การปฏิบัติการจิตวิทยา การเสริมสร้างอุดมการณ์ชาติ และการสร้างเครือข่ายการมีส่วนร่วม รวมถึงความรู้ต่างๆที่เกี่ยวข้อง เช่น ภัยคุกคามด้านความมั่นคง การจัดทำงบประมาณด้านกิจการพลเรือน กฎหมายทางทหาร รวมถึงการบรรยายพิเศษในหัวข้อ แนวคิดในการปฏิบัติงานกิจการพลเรือนให้เกิดผลสัมฤทธิ์ ในส่วนของการฝึกปฏิบัติ ผู้เข้ารับการฝึกอบรม ได้ฝึกทักษะที่เกี่ยวข้องกับงานด้านกิจการพลเรือน ได้แก่ การพูดในที่ชุมชน การฝึกผลิตสื่อประชาสัมพันธ์รูปแบบต่างๆ โดยใช้เทคโนโลยีที่มีในปัจจุบันให้เกิดประโยชน์สูงสุด และได้เดินทางไปศึกษาดูงาน ณ ศูนย์ฝึกโรงเรียนจิตอาสา 904 บางเขน เพื่อให้ผู้เข้ารับการฝึกอบรม ได้รับความรู้ในเรื่องเศรษฐกิจพอเพียง การเกษตรทฤษฎีใหม่ขั้นประยุกต์นำไปใช้ในการดำรงชีวิต เพื่อแก้ปัญหายามเกิดภัยพิบัติ สามารถอยู่รอดและช่วยเหลือผู้อื่นได้ ตลอดจนนำองค์ความรู้ไปประยุกต์ใช้ในการพัฒนาบุคลากรและชุมชนของตนเอง เมื่อวันที่ 9 ถึง 11 สิงหาคม 2565 ที่ผ่านมา ผู้เข้ารับการฝึกอบรม ลงพื้นที่ปฏิบัติจัดกิจกรรมโครงการเครือข่ายนำใจพัก อนุรักษ์ป่าชายเลนแหลมผักเบี้ย ตำบลแหลมผักเบี้ย อำเภอบ้านแหลม จังหวัดเพชรบุรี มีกิจกรรมที่จัดขึ้น คือ การจัดทำเวทีประชาคม เรื่องการอนุรักษ์ทรัพยากรป่าชายเลน กิจกรรมถวายพระพรชัยมงคล กิจกรรมจิตอาสาพัฒนาชุมชนแหลมผักเบี้ย กิจกรรมปลูกป่าชายเลนเฉลิมพระเกียรติ กิจกรรมสร้างเรือนเพาะชำ และส่งมอบการดูแลให้ชุมชน โดยมุ่งเน้นปฏิบัติงานในพื้นที่ ด้วยการบูรณาการทุกภาคส่วน เกิดจิตสำนึกในการมีส่วนร่วมกันอนุรักษ์ทรัพยากรธรรมชาติ และชุมชนเกิดความเข้มแข็ง ประเทศเกิดความมั่นคง มั่งคั่ง และยั่งยืน ตลอดระยะเวลา 4 สัปดาห์ของการฝึกอบรม ผู้เข้ารับการฝึกอบรม มีความตั้งใจ ให้ความร่วมมือในกิจกรรมการเรียนรู้ต่างๆ ตามที่หลักสูตรกำหนดเป็นอย่างดี สามารถใช้ความคิดสร้างสรรค์ในการริเริ่มกิจกรรมต่างๆ ใช้ทักษะการสื่อสาร และประสานงานกับหน่วยงานและประชาชนในพื้นที่ เพื่อแสวงหาทรัพยากรต่างๆในท้องถิ่น รวมถึงการทำงานร่วมกับหน่วยงานในพื้นที่ได้อย่างราบรื่น เป็นผลให้การปฏิบัติในภาพรวมเป็นไปอย่างดียิ่ง แสดงให้เห็นได้ว่าผู้เข้ารับการฝึกอบรมมีความเข้าใจในการปฏิบัติงานด้านกิจการพลเรือน อีกทั้งการปฏิบัติดังกล่าวยังเป็นการเสริมสร้างภาพลักษณ์อันดีของกองทัพบกให้เป็นที่ปรากฏต่อสายตาประชาชนอีกด้วย จึงเป็นที่เชื่อมั่นได้ว่าผู้ผ่านการฝึกอบรมทุกนายจะเป็นบุคลากรสำคัญที่จะช่วยขับเคลื่อนงานด้านกิจการพลเรือนของกองทัพให้มีประสิทธิภาพให้สมกับคำว่ารู้ความต้องการทางทหารชำนาญประสานพลเรือน